ตอนนี้เราจะไปว่ายน้ำกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราต้อง gossip ค่ะ gossip อุ้ยแล้วอะไรคะกินช็อกโกแลตหลักฐานเปิดปากน่าเกลียดมากเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปว่ายน้ำกันค่ะ
เฮ้ยแล้วตอนนี้มีรถเข้ามาได้เลยเหรอ
ไปค่ะ ตอนนี้เราจะต้องไปว่ายน้ำกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วคะเพื่อนๆ ดูสิคะ เออเดี๋ยวแม่ดูนาฬิกาก่อนหกโมงครึ่งค่ะ เราจะว่ายถึงประมาณทุ่มครึ่งให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคน นานมากเลยเหรอ แม่จะให้เวลาแค่นี้นะ ถ้าเกินจากนี้เดี๋ยวไม่สบาย เฮ้ย อะไรยังไม่ทันว่ายเลยอะ
ไม่หัวเปียก
อาชิวแล้วอะ ถ้าใครเสียงดังแม่จะไม่พาไปนะคะ คะ
ไปตรงนั้น
ไม่ไปค่ะ นู่นไปสระนู่นค่ะสระเด็กค่ะ โอ้โห โอ้โห
ไม่ใช่สระเบบีแล้ว
โอ้โห
ตรงนี้ด้วย
เขาเล่นอยู่
อ๋อ
หนาวเหรอลูก
หนาวดีนะ
ถ้าหนาวครึ่งชั่วโมงพอเลย หนาวเหรอ
ไม่ได้ทั้ง
งั้น
โอ้แม่กินต้มเลย
หนาวไหม มาใส่หมวกแม่มา
ใส่ให้หน่อย
มา
ลืมเอาหมวกมาใส่หมวกแม่ตลกตลก
ไม่ต้องใส่หรอกลูกไม่ได้รับ
โอ้โห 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 อะไร ฮึบเดียวจบแล้ว ฮึบเดียวจบแล้ว
นี่มองไม่เห็นเลย
อ้าว
เอา
แล้วใส่แว่นแล้วหลับตางงมาก หนูก็ว่ายนู่นไง พิมพ์ถีบตัวฝั่งนี้ไปแล้วไปฝั่งนู้น
ฮะ
ถีบเออ งั้นแหละ เออ อย่างนั้นแหละ
ลูกจะไปยาวๆไปยาวๆเนี่ยบอกพี่ไม่ใช่ดำอย่างเดียวลูกว่ายสิว่าย
เอาอีกดิ ไปไกลๆดิ ว่ายน้ำสิ เอาว่าเอาถีบตัวไปฝั่งนู้น ไม่เอาถีบจากตรงนี้ไปฝั่งนู้น
โอ้โหชนเลย นี่นี่ทำอย่างนี้
ถูกแล้ว ทำถูกแล้ว
หนูทำอย่างนี้
ไป หนึ่ง สอง โอ้โห โอ้โห ดูพี่พิมพ์นะคะทุกคนอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ เอาไปเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห ถึงขอบสระแล้ว โอ้โห สองเฮือก สองเฮือกค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวพี่พีไปว่ายน้ำก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย